สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูมันนะฮะแว็กซี่ นะครับ ปลูกเมื่อประมาณวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ เริ่มปลูกนะครับ ปลูกเสร็จเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบกุมภานะฮะก็คือจิ้มเองนะครับ แปลงนี้ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไร่นะฮะ ตอนนี้ก็ฝนตกชุกนะฮะประชนกับโรคแอนแทรคโนสนะครับโรคใบไหม้นะฮะ เดี๋ยวนี้จะพามาดูหัว ดูที่มันจะมีหัวไหม เดี๋ยวเราจะเดินสุ่มเข้าไปลึกๆกันเลย นะครับ เห็นไหม จะเห็นว่าใบคือทิ้ง เกือบหมดเลยอะ น่าตกใจนะฮะ วันนี้เข้ามาดูลึกหน่อยนะฮะ บนโคกเลย ลึกๆเลย เข้ามาดูเลยว่า จะมีหัวบ้างหรือเปล่า นะฮะ พามาดูต้นเล็กๆบ้าง ปกติก็ จะดูแต่หัวงานนะครับ นี่ก็พาลุยเลย นี่ เดี๋ยวผมจะ คุยสดๆให้ดูสักต้นหนึ่ง นะครับ ดูนะฮะ นี่ก็เริ่มทิ้งใบหมดแล้ว ประปรายฮะ เดี๋ยวคุยให้ดูสดนะครับ ว่า มีหัวไหมต้นนี้เลยกัน ก็เอาไว้สองกิ่งนะฮะ นี่ ก็มีไส้เดือนฮะอุดมสมบูรณ์ หัวพันธุ์ชนิดนี้ก็จะ ช้าหน่อยนะฮะ นี่หัวแล้วหนึ่งหัวเจอละ โอ้นี่ก็เริ่มใหญ่แล้ว นะฮะ นี่ นี่เริ่มใหญ่แล้ว นี่หัวสั้นๆหนึ่งหัว ก็ ต้นนี้ก็น่าจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นะครับ ลองคุยดูโดยประมาณ ก็ยังเหลือเวลาตั้งหลายเดือนนะฮะกว่าจะขุด นี่ฮะ มาดู แค่ความดกของมัน เดี๋ยวมันจะไปลงหัวนู้นครับ จะขุดไม่ขุดฮะ ง่ายๆก็ สามหัวละสี่หัวละ อืมนี่ให้หัวเป็นห้าหัว วันนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่หน่อย หัวก็เริ่มใหญ่นะฮะ เห็นไหม หัวเริ่มใหญ่แล้ว นะฮะ นี่ก็หัวเล็กๆนะครับ นี่ก็หัวใหญ่แล้ว หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ย นี่ก็จะเป็นหัวใหญ่นะฮะที่หนึ่งสองนะฮะ อันนี้หัวเล็กสาม อาจจะมีข้างใต้เปล่าไม่รู้นะแต่ เจ็บมือเลยครับนี่ เล่นน้ำมันเป็นแผลเลย หัวก็เริ่มใหญ่พอสมควรนะฮะ ก็ออกรอบต้น อาจจะมีข้างล่างสักหัวนึงหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบได้นะฮะ ถามว่าหัวใหญ่ไหมก็ ถือว่าใช้ได้นะฮะเพราะว่ามันชนิดนี้คือลงหัวช้านะครับดูใกล้ก็อันนี้ก็ เริ่มเท่าแขนละนี่ จะมีหัวหลักมันอันนี้ก็ใหญ่พอสมควรฮะ เลยขวดกระทิงแดงไว้ละ นี่ก็ใหญ่นะฮะ แต่สั้นตัวนี้สั้น ใหญ่นี่เริ่มใหญ่นี่ท่านจุ๊ๆครับอันนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหัวนะฮะหัวใหญ่มีครับก็ ถามว่าน่าพอใจแค่ไหนก็ประมาณ สำหรับผมก็ยัง ยังเล็กอยู่ แต่ก็พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้แล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะ วันนี้ก็พามาดูนะครับลึกๆเลยเดินเข้ามาแบบว่าเฮ้ยมันจะมีหัวหรือเปล่าเห็นมันทิ้งใบกันน่าตกใจเลยช่วงนี้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะตกใจน้ำด้วยน้ำเยอะ ปริมาณน้ำฝนเยอะนะฮะ ต้นก็กลางๆนะฮะต้นนี้ที่เราขุดให้ดู ไม่ได้งามโดเดอะไร ก็เป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะฮะ มันตอนนี้ก็คือประมาณ เจ็ดแปดเดือน นะครับใส่ปุ๋ย อย่างที่เห็นในคลิปเลย ระดมใส่บุมบัมบุมบัม นะครับ ใครที่สนใจจะปลูกมันแว็กซี่นะฮะติดต่อนะฮะศูนย์ เก้า แปด หก แปด ห้า ห้า เก้า สาม ห้านะฮะปีหน้านะฮะ ต้นพันธุ์เพียบนะครับสมบูรณ์ ไม่ต้องกลัวเลยความสมบูรณ์ต้นพันธุ์นี่ดู นะครับ ก็มีหัวแน่นอน บางคนกังวลว่าไม่มีหัว เอ๊ะผมก็บอกผมก็ทำเยอะนะครับผมไม่ได้ทำแค่น้อยๆฮะดู นี่แปลงครับของผม ก็บางจุดก็จะรกนะบางจุดก็เตียนเตียนนะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับมัน ประมาณเจ็ดแปดเดือนไอ้โทน อย่าคุย กูบอกเมื่อกี้นี่มึงจะคุยฮะนี่ นะผมผมหมกไว้หมามันมาคุย มันต้องโดนแข้งนะนี่ฮะ นี่ ความใหญ่ของหัวเมื่อกี้นี่หมาคุยนี่ฮะ อีกหัวหนึ่งของต้นนี้ โอ้ สุดยอดแล้ว หมาชอบคุยฮะ ไม่ได้มาค้ำมาคูนเลยหมา มาอย่างเดียวสร้างปัญหา วันนี้ฝากไว้ที่นี้นะครับใครที่อยากจะปลูกนะฮะมันแว็กซี่นะครับก็ เป็นมันที่เขาประกันราคานะฮะก็ เอ่อ ได้แน่ๆนะครับ นะครับไม่เหมือนข้าวโพดอะ ข้าวโพดเท่าไหร่นะ ถึงเรากี่บาทไม่รู้ตอนนี้ก็จะขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือข้าวโพดหมดป่าแล้ว <laughs> ฝากไว้เท่านี้นะครับวันนี้ก็พามาชมมันนะครับ อันนี้เดือนเก้าปลูกเดือนสองก็ประมาณเจ็ดแปดเดือน เข้าแปดเดือนเต็ม วันนี้วันที่สิบอ่ะตกแปดเดือนแล้วฮะ ก็ได้อยู่ครับต้นละต้นละประมาณ ห้าหกโลขึ้นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว พล มานี่เร็ว มันมันจะไปคุยที่ผมคุยให้ดูเมื่อกี้นะครับคุยซ้ำ มันสงสัยว่ามีหนูเปล่า นะ อย่าดื้อนะ นี่ก็มา ก็ ประกันราคานะครับมันนี่ก็ สมมุติว่าต้นละห้าโลนี่เราก็อยู่ได้แล้วนะครับเพราะว่าไร่นึงเราปลูกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้น ตีถ้วนๆเลยนะฮะตีถ้วนๆเลยไร่ละพันต้น อีกร้อยอีกอีกอีกหกร้อยต้นนี่ทดไว้ในใจ ถ้าต้นละห้าโลเราจะได้ อ่า ห้าพันกิโลต่อหนึ่งต้นนะครับถ้าต้นละหก หกโลเราได้ หกพัน กิโลนะฮะแต่อีกอีกหกร้อยต้นนี่ทดไว้ในใจฮะ คือว่าสูญเสียไปบ้างอะไรไปบ้างก็เหลือสัก พันสองพันสามก็ได้ครับหกเจ็ดตันต่อไร่คิดว่า เป็นไปได้โดยอันใกล้นะฮะเจ็ดแปดตันเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้อันใกล้เลยเพราะว่า เรามี หนึ่งพันหกร้อย ต้นตีกลมๆเลยพันห้า พันห้าต้นละห้า ห้ากิโล ก็จะได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า เอ้ยต้นละห้ากิโล ก็จะได้ประมาณ เจ็ดตันครึ่งต่อไร่ เอ้ยถูกป่าวะใช่เจ็ดตันครึ่งต่อไร่ คือ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะฮะผมคิดว่าไม่น่าไกลนะฮะ คือเราจิ้มได้พันหนึ่งพันหกร้อยต้นต่อไร่ สูญเสียคิดจะว่าสูญเสียมั่งอะไรมั่งน้ำรูดมั่งอะไรบ้างสัก ร้อยต้นก็เหลือพันห้า เราคิดอย่างเบสิกที่เราปีที่แล้วทำได้คือต้นละห้ากิโล ก็จะตก ประมาณไร่ละเจ็ดตันขึ้น หนึ่งไร่ละเจ็ดตันครึ่งนะฮะปีหน้าผมคิดว่า เป็นไปได้โดยที่ว่าไม่ยากนะฮะไม่ยากแต่ปีนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยและดูแลเป็นพิเศษนะฮะก็จะลกขนาดนี้ สำหรับใครที่สนใจจะปลูกตัดสินใจ สั่ง แล้วก็จองต้นพันธุ์ได้นะครับเราจะคัดต้นพันธุ์สดใหม่ให้กับทุกท่านนะฮะและเราจะให้ความรู้โดยตรงนะสงสัย นะครับไม่หมกเม็ดไม่ต้องการขยายต้นพันธุ์ต้องการหัว นะฮะเราก็จะรวยพร้อมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ